โอ้ย โรงทานเพิ่นเบิดแล้วติครับนี่นะ
จ้า เบิดแล้วจ้า
โรงทานมาแต่ใดครับนี่ โรงทานมาแต่ใดครับนี่นะ
ห้วยบ่อซืนจ้า
ห้วยบ่อซืน ปากชมพุ้นนะ
จ้า
ป๊าด มาตั้งแต่ปากชม โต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  ตำบักหุ่งเบิดแล้วพี่น้อง พี่น้องจากห้วยบ่อซืน โรงทานวันนี้ครับผม โอ้ แสดงว่าเพิ่นเอาไปกันเบิดแล้วนี่นะเนาะ เอาจะไปตำเองติครับนี่นะ เอาไปตำเองเคียงเบิดครับผม ผงชูรสครับ เต็มที่เลยครับ ผงชูรสครับผม <laughs> หมดแล้ว ขายดิบขายดีจากห้วยบ่อซืนครับ โรงทานวันนี้ มาหลายคนบ่ครับ เอ้า โอ้ พ่อกำนันมาอีกแล้วติ เออ ตอนนั้นเราทอดเนี่ยมาติฮะ เออ วันนี้มาอีกครับ ทีมงานคุณพ่อกำนันมาอีกครับผม แต่ก็มาไม่ทัน หมดแล้ว ขายดิบขายดี ทีมงานห้วยบ่อซืน เออ ใครอยากได้ไปตำเอาเอง <laughs> เลิกตำแล้วครับผม คือมันตำจนแขนลอยเนาะนี่เนาะ ขายดิบจัง <laughs> โอ้ โอ้ ได้มีกะทิมานำติครับผม ได้หยังมาแน่มื้อนี้นะ
มีน้ำ
ได้มีน้ำ ผัดหมี่ แล้วกะตำบักหุ่ง สุดยอด
ตัวมา
เป็นหยังก่อนครับผม
ตัวมา
เออ อันนี้แม่กำนันตินะ เออ
แม่กำนันตัวมาว่าอัน ไปอันโรงทานว่าซั่น
เออ
ไปเยี่ยมคนป่วยว่าซั่น
เออ ตัวว่ามาเยี่ยมคนป่วย
ตัวว่ามาเยี่ยมคนป่วยว่าซั่น
ก็ได้มาโรงทานตำบักหุ่งจนแขนลอยเบิด <laughs> ทีมงานคุณพ่อกำนัน อันนี้คุณแม่กำนันครับผม ตำบักหุ่งจากห้วยบ่อซืน ฟังนี่กินข้าวเนาะ เซาเมียเซามีแฮงครับ ตำบักหุ่งจนเบิดแฮงก็สิกินข้าวแล้วนะบัดนี้ <laughs> แซ่บหลาย เหลือแต่ถ้วยทีนี้นะ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ๋ย
โอ้ย ใจโตนเนาะ
อันนี้ก็เหลือแต่หม้อวะเนาะ เปิดมาแต่หม้อหยังครับนี่นะ
หม้อผัดหมี่
ผัดหมี่ก็เหลือแต่หม้อพี่น้อง โอ้ย ขายดิบขายดี เอา <laughs> เอา ยังมีครกส่งท้ายอีกทีนี้นะ ขายดิบขายดี ทีมงานคุณพ่อกำนัน กำนันนี่หยังก่อครับคุณแม่ กำนันประกอบ นามสกุลอะไรครับคุณแม่
กุมภาพงษ์
กุมภาพงษ์ โอ้ สาธุครับ สาธุกับทีมงานคุณพ่อกำนันประกอบ กุมภาพงษ์ จากห้วยบ่อซืน เอาตำบักหุ่งมาวันนี้ <laughs> โอ้ย ตำจนว่าเบิดคักเบิดแน่เนาะ จะมาเทถงใส่ <laughs> ตำจนว่าเบิดคักเบิดแน่ ขายดิบขายดีครับผม ทีมงานห้วยบ่อซืน มาแต่ปากชมพุ้นเด้อ มาแต่ปากชมพุ้นเด้อ พุ้นนะพี่น้อง สองรอบแล้ว รอบที่แล้วนี่เอาทอดเนื้อมาเนาะครับเนาะ จักกิโลครับห้วยบ่อซืนเนี่ยนะ 70 โอ้ย ทางก็มาคดมาโค้งเนาะ โอ้ย ก็ย้อนเพิ่นตั้งใจมาพี่น้อง โอ้ย สาธุหลายๆ เด้อ ตั้งใจมาทำบุญว่าซั่นแหม กำนันละว่านั่นน่ะ พ่อกำนันไปเยี่ยมญาติ อันนี้คือคนโดนหลอกมาว่ามาเยี่ยมญาติ แต่ได้ตำบักหุ่งเสย <laughs> ตำบักหุ่งจนแขนลอยเหี่ยแตกเหี่ยแตนหมดชั่ว <laughs> สาธุครับ สาธุ